สวัสดีละกันทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งทางด้านยูทูบหลักกับทางเพจครับกลับผมเจกหนุ่มซ่อนคนบอกคนจากครับพี่น้องเขาอยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ยังอยู่กับเจ้าซานี่ครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ขีดสิบนะครับ คันนี้จันแบทคันครับครับ เจอหินอีกแล้ว พอได้เจอหินปั๊บในห้องหิวจระบีครับ <laughs> หาจระบีใส่แหน่มาสั่นวะ ห้องแอดแอดครับ อันนี้ ขุดสระครับขุดสระแล้วก็ทำการเอาไปถมข้างหลังพูนนะครับไกลๆพุ่น เห็นรถดำทางไกลๆว่ากำลังดำอยู่พุ่นครับ อันนี้ทำถนนนะครับ เจอหินอีกแล้วพี่น้อง อันนี้เจอหินนะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณจักสองเมตรห้าสิบนะครับวิดหินพอดี <laughs> พ้นหินพอดี เป็นกำลังเป็นดินเหนียวครับ กำลังเป็นดินเหนียวแล้วก็ ความลึกมันเอาแค่ซ้ำนั่นนะครับขันสามเมตรนี่คงสีดีคงสีโอเค ของนี้ เอาชัดเจนบอนะครับภาพชัดเจนบอนะครับนี่กล้องจาก iPhone สิบสาม Pro นะครับบูย <laughs> ขออนุญาตโฆษณาครับ เอา นี่ซุปเปอร์เล็กครับ อันนี้เป็นงาน สองอย่างครับ งานสองอย่าง เพราะว่ามันเป็นงานหินนิดหน่อยนะครับอันนี้ค่าขุด ค่าขุดสระนะครับค่าขุดสระนี่ เที่ยวละสามสิบห้าบาทครับ เพราะว่าหิน มันเป็นหินก้อนใหญ่นะครับหินก้อนใหญ่ กับเจ้าซานีหน่อยเฮา ก็ว่าสิ เห็นในคนงามๆครับ จะเลี้ยงปลาแล้วก็จะทำเป็นคลองนะครับขุดลงไปพูดนะครับขุดต้นไม้ใหญ่ๆข้างล่าง อันนี้คลองกองไส้ไก่ก็อยู่ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับความยาว เห็นจักหาหกล่องใช่ปะโอ้ย <laughs> อ้าวได้ครับสู่กันไปเฮ็ดกันไปครับปลูกต้นมะพร้าวเนี่ยเพิ่นว่าปลูกมันแล้วไม่ได้ผล ก็เลยสิเปลี่ยนแนวปลูกครับ เราก็ทำต่อไปเอ้า เหมือนอยู่โคกเด้แต่ว่ามีน้ำครับเอ้าน้ำบอกเฉย เอาน้ำออกนะครับ อยู่ข้างหินซึม ออกครับ ราคากิโลละสามสิบห้าบาทนะครับ ค่าถ้อยอีกค่ารถดำแลนประเทศให้เที่ยวละห้าสิบบาทครับ <laughs> โอ้ครับเจอหินอีก บ้านนี้ มันจะมีดินสองลักษณะครับ อยู่ใกล้ๆกันบางทีก็ไม่มีหินนะครับ แต่ว่าหมอกกับหินหนาเป็นแผ่นครับอันนี้ หมู่บ้านนี้นะครับเดายากนิดหน่อยบ้านคำสะอาดครับบ้านคำสะอาด ตำบลท่าข้ออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ สายลุยครับสายลุย มาคุยเสียเวลาอาจจะสู้เนี่ยนะครับ สู้ไหมสู้หินไหมนะครับมาเบิ่ง ว่าซ่านี่สู้หินบอนะครับแต่ว่าปุ้งกีน่ะหลวมไปแล้วล่ะ ห้องแอดแอดสงสัยอยากจระบีตามที่บอก <laughs> เอามีงานมีการครับเอิญใส่เอิญหาในเด้อนะครับทีมงานฮอจกอกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนบอกพ้นจากครับผู้บริหารงานบริหารการสำหรับช่องนะครับสำหรับทีมงาน ตัวนี้นะครับแล้วนี่ก็สิเดินทางไปพุละอำนาจเจริญนะครับเพราะท่านแล้วอยู่สำหรับอำเภอวังตะพาน โอ้ แข็งครับหินนี่ก้อนใหญ่ครับ หินก้อนใหญ่ ขุดยากแน่ จะสิได้แต่ละ ปุงกีครับโอ้ ขึ้นยากครับงานหิน <laughs> ดีที่ฟันแหลมครับเจอฟันปีศาจเข้าไป โอ้รถดำจอดทา บดทุกขั้นครับ <laughs> แล้วน้ำกันอยู่หาขั้นพี่น้อง วิ่งด้วยกันอยู่ห้าคันนะครับ เพราะว่าดินตักยากอะต้องทาเนี่ยธรรมดาครับ อันนี้กรอบกรีดขอบสระมันก็จะใช้เวลาหน่อย กันเป็นว่า อันนี้แล้วก็สิบ่ได้ถ่ายโดนแห้งไหนดอกนะครับเอา อดทนกันไปสู่กันไปครับสำหรับทีมงานเฮา จานแบตโดนลุ่มมือเก่าเลยครับ รถดำหาขั้น เอาไปไอ้ไป โอ้ดับดับดับ บ่ดับ <laughs> โอ้ไปเรียบร้อยครับ มามาบุรีที่เขาจัดไป อันนี้ต้องใช้ฝีมือนะครับในการงัดหินครับ ถอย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  ถอยถอยลูกพี่ถอยถอย <laughs> เอาฝากพี่น้องก็ติดตามมาน้ำแน่นะครับวันนี้บรรยากาศฮ้อนๆครับพี่น้อง หลังจากเที่ยงนะครับ บรรยากาศฮ้อนๆนะครับ สิบสองนาฬิกาครับอีกสิบเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ อากาศก็ฮ้อนหลาย ตอนนี้เดินทางมาหากินอยู่ขามจังหวัดครับ กับต่อเขตละนะครับต่อเขตอำเภอทุ่งศรีอุดมครับพี่น้องสำหรับผู้ที่ขอสติกเกอร์ก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอสติกเกอร์ก็ใจเย็นหน่อยนะครับเดี๋ยวส่งไปให้อยู่นะครับเพราะว่าผมบ่เคยมีเวลาไปไปซะนี่ครับพี่น้อง <laughs> มันก็ยุ่งด้วยแหละงานมันยุ่งด้วยนะครับ แต่ว่าได้ทุกคนอยู่ดอกเห็ดมาหลายอยู่นะครับสติกเกอร์ก็ได้เอา จังว่ากันฝากพี่น้องกดติดตามไปสักก่อนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับเพราะว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ทางเพจครับพี่น้อง บรรยากาศร้อนๆกับที่ไทยยืนไทยคลิปตากแดดให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าหนละนะครับสำหรับรถสกูซ่านี่นะครับ ก็ยังสู่หินคือเก่า โอ้ขุดลงไปเนี่ยมัน มันมี ดินเหนียวนะสิขุดลงไปลึกๆกว่านี้เนาะยี่พ่อก็ได้ <laughs> อันนี้สระ ยาวยี่สิบเมตรครับกว้าง สิบเมตรครับลึกสองเมตรห้าสิบครับ ลูกนี้มูลค่าอยู่ประมาณสัก หมื่นเจ็ดกับห้าร้อยครับ โอ้ แล้วให้บ่ดอกมันนี่ จังไร เจอหินครับ เจองานหิน แล้วจะได้แต่ละเที่ยวครับพี่น้อง โอ้ ดนคือกัน ฝ่ายจะเต็ม ยุ่งเหมือนกัน แบบนี้ <laughs> คุณตลบเลยพี่น้องเลยโอ้ เขาวะ โอ้ยพักกินก่อนเที่ยงก็อย่าลืมเด้อ จระบีใส่ในเด้อนี่เด้อห้องแล้วหิวหิว <laughs> รถไมคโครอยากกินจระบีครับ เริ่มหลวมโปงเลงโปงเลงนั่นแหละ ผลปีหน้าสงสัยสิได้พอกไหมครับพี่น้องเปลี่ยนบุตรเปลี่ยนสลักไหมเอาให้แน่นนะครับ รถเพิ่งได้ปีเดียวนะครับปีหนึ่งแต่ว่าสู่แต่งานหินด้วยสิล่ะ สู่งานหินตลอดครับ งานทางนี้เป็นแต่งานหินครับ แล้วสิเจาะได้ โอ้แต่ว่าบ่น่าเชื่อครับอยู่โน่นๆครับพี่น้อง มีน้ำซึมบอกเส นึกว่าได้สิบ่มีน้ำครับ โอ้มีน้ำเฉยเลย เอาทีมงานเรายังรับงานรับการที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอินใส่เอินหาเนี่ยนะครับสำหรับทีมงานหอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับ ศูนย์เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์แปดหกครับศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับสำหรับเบอร์โทรทีมงานนะครับ ขอบคุณที่ทางด้านร้านวิทยาครับเมื่อนี้โทรมาบอกว่า สองไร่ไปดูให้หน่อยว่าสันว่าผมนะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลกันสิไปเบิ้งให้คือเก่าครับเป็นงานด่วนเลยสำหรับเฮียนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ้งในช่องของบนดับซิงครับเสียมลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีไม่ใช่มีเงินใส่หลายครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ